โอ้ เอาเอา เอาเอาเอา
เอาแม่มาเต้นกันนี่
ใส่ลองด้วย
เอ้าเห็นแล้วสิ
หยอกเมีย
มันมีกำลัง
ข่อยก็มอดไว้ยังมันบ่คุ้มตัวเด้อ
โดย
คืออันนี้คือ
มียังไง
อะไรนะ
โอ้
อยากได้โอ้ ถอดไปนิ้วถอดเลยเว้ย
เดี๋ยวจับเสื้อบ่าวนิวจะตื่น
เอ้ยก็ได้
อยากได้อย่างนี้บ่
โอ้
โอ้ยเจ้าพังบุกลุกมันยาวเพื่อสิได้ บ่เงี้ยโอ้ยตกใจเบิด
ซื้อมาแต่ไสนะ
อันนี้บ่เสื้อแม่เฮา
หลายคักบาทเลยเมื่อขอแล้วมีอีกเมียหนึ่งบ่ โอ้โอ้
ยาย
โอ้ย โธ่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วบ่ <laughs> เมื่อแล้วบ่เมื่อแล้วบ่ ไปแล้วบ่
โดยออกก่อนได้เด้อ
เอ้า ไฟรถเจ้ามีในนี่บ่
แม่น
นั่นมันมีบ่
ตัวนี้ขาด
ไฟแต่ง
แม่น
อันนี้
มันหุ่งอยู่แต่ว่ามันขาด
เออ เอ้าเอ้า
ระบบนี่บ่ มันบ่ได้ขาด มันรวมมันนะฮะ
คักคักคัก
ระบบนี่
โอเค โอเค ออกมาก่อนน้อง
โดย โดย สบายดีเด้อ
ทางปลอดภัย ค่อยขับเด้อ
โดย โดย
หนาวช่ำเนาะพี่น้องเอ้ย
ค่อยรถ อย่าให้รถพ่วงแพงก็พอแหละ
โย่
โอเค พอไปพอมาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไกลเนาะ
แม่น 40 หลัก
เออ บ่ยาวว่าสิเอารถมาบัดบ่มีรถไปเลือกไปรับลูกนะ <laughs> รถคันเดียว โอเคน้อง โอเค นะ โดย
ได้นิวออกก็ได้นิว
โอเค น้อง น้อง น้องวิ
<laughs> ไป ใส่ผ้าไป
ได้ยาวนี่
เฮ้อ
เพิ่นใส่กันอีกแล้วนี่
ตูมเดียว ราบเป็นหน้ากอง ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โดย โดย เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
จักเพิ่นยิงลงไสนั่นบ่ อ้ายก็บ่ได้
จังหวะ บ่ หมุนหมดกู
เห็น FC เพิ่นส่งมาหาอยู่เด้ ว่าลบกันแหละ
ทางการเลยบ่บัดนี้
อ้ายบ่ได้ถามเพิ่นคัก แต่ก็เดี๋ยวอยากฮู้ก็ถาม FC นี่ FC เพิ่น โดย FC เพิ่นคอมเมนต์มานี่ ว่าตอนนี้เพิ่น
ลบกันทางการแล้วบ่เนาะ
ลบกันทางใดเนาะพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเฮาว่าเติมหนึ่งเลย โฮงหอมโฮงเฮียนมุนหมดนี่
โดย มีแต่ว่าส่งกำลังใจให้พี่น้องฝั่งไทย
มื้อเช้านี่ทางบ่าวต้าก็เห็นเหาะใกล้บ้านเฮาไป
บ่ จรวดนะ
อันนั้นลูกปืน ตอนช่วง 5 โมง
5 โมงเช้า
แม่น อ๋อ ทางบ่าวต้าลงขายเครื่องเราอะ
เออ เออ เออ
แล้วพอดีเฮามาเห็นในข่าวก็แม่นอีหลีนี่ ช่วง 5 โมงเพิ่นก็ถ่ายลงไลน์อยู่
ก็เห็นอยู่เด้ ก็มีอ้ายอันเรานี่เด้ เราส่งมาหา อ้ายเพิ่น FC ไทยแหละพี่น้องเนาะ เออ
สู้รบกันเลยเด้อครับ สู้รบกันเลยครับ
เอาก็มีแต่ขอให้ปลอดภัยเบิดกูสู่ทุกคนเนาะ
เอาตีไว้ก่อน
โดยสู้
พี่น้องเอ้ย
เอา
สบายดีลูกี
สวัสด
พอดีกำลังมาเลยหำน้อย
บ่เสือ
บ่เสีย
ตั้งบ่
จะตัวทำไรเสือเลย
ตั้งบ่แล้วนี่ตั้งบ่
ตั้งยัง
พนันบ่บัดนี้
พนันยัง
อาจารย์สิพนันหยังเจ้าสิกินลูกพริกคือเก่าบ่
บอกติ้ว
ฮะ
เขากินที่หาเนื้อเสือแล้วมัน
โอ้ย
เจ้าเนี่ยนะเบิก
สบายดีลูก ตาข้างในปะไปเบิ่งพ่อสร้างปะ โอ้โถ
พนันรถ คันบริมาเลยขี่รถถีบรถหาห้อง
ไว้
โอเคโอเคเจ้าขี่รถเจ้าเตรียมขี่รถ
เจ้าห้ามเตรียมขี่
เจ้าเตรียมขี่เลย โอ
บริโทรบ้อกเราบริเจ้าบ่ต้องมาเด้อ
<laughs> เวลาจะสั่งอะไรเนาะ ฮะ จะสั่งอะไรบ่ โอ้
เพิ่นย่างพนันกับเฮา
สบาย สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สวัสดี
บุกกลางคืนได้บ่บัดนี้
แม่น
เพื่อปูนเจ้าสิเบิดบัดนี้ เพื่อปูนเจ้าสิเบิดนี่ประมาณเที่ยงคืนนี่ได้นี่ เพิ่งเติบ
เอาขึ้นประมาณ7 โมงเดี๋ยวนี้6 โมงดิ
เออ
7 โมงวัด8 โมงไปปั่น
แม่นบ่
9 โมงนอน
แม่นบ่
นอนไปหยอกเมียปั่นอีก
หยอกเมียโอ้ เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า
เอาไหมมา
ใส่ลองด้วย
เอ้าเห็นแล้วสิ
หยอกเมีย
มีกำลัง
บ่บ่
มีกำลัง
บ่มีกำลัง
เว้ย
ไปบ่เอ้ย ฮะ
เดี๋ยวได้สิได้รู้
เมื่อยอ้าว
สิบ่
โธ่
เลิกยากจะบอกเลิกเลิก
โดย
ร้อยหนึ่ง
ตีปูนต่อเนาะเหตุงานอย่างมีความสุข หยอกเมียก็เป็นเนาะภาษากัน เมียว่าบ่มีอารมณ์ว่าซั่น
ได้บ่ยาก101คือเก่า
โดย
ที่ลดลงเปอร์เซ็นต์100เลย
ครับ ครับ
นี่
ครูมาหำน้อย หำน้อยป้ากันลูก ใส่หยังก็ยากยากหักไปอยู่หักใส่ยากแหละพี่น้องเอ้ย
บ่คือเนาะ
บอกนี่จนเหอะบอกนี่จนเมื่อยหักเฮ็ดอยู่
ลูกมาได้
บอกนะ
ฮะ
เอาคือไม่ชุกบอกเขาเด็ก คือไม่ชุกบอกเขาตาเขาหนังกับเราขี้ข้านแล้วว่ะ
ไผขี้คร้าน
ไปเจ้าฮัดหรือแม่
ไม่ชุกบอกเขา
โอ้ ย
เอ้ย
บอกให้เขาว่าขี้ข้านแล้ว
แม่สุกบอก เว้าไปเลย
ได้ช่องทางแหละในชุดจังกี่ข้าง ในชุดจังกี่ข้างได้ช่องทาง
เอาเราบอกให้ว่า
อ่ะอย่าเฮ็ดนะเฮ้ยบันไดนะ
ดูด้วยนะลูก
อย่าเลื่ออย่าเลื่ออย่าเลื่อ
เขาจะขึ้นไปเบิก
บ่ต้องขึ้นบ่ต้องขึ้นตกขาหักอะ เอาคู่ปูนมาพอแล้วเฮ็ดเวียกหน่อยมาลูก
เอาหิวอะไรเอาเนี่ย
เจ้าสิเฮ็ดเองได้บ่
ง่ายเลย บ่จะเฮ็ดเด้
เออ
นิดหน่อยบ่จะเฮ็ด
ตอนนี้มีแต่ศอก
เขาบ่เคยสอบไม่จะเคยเห็น
ขึ้นรถทางตารางเลยจ้ะ ขึ้นปีนมันขึ้นเถอะ
เอ๊บอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเต้นเถอะ
พอบ่พอปืนปั้นปูนนี่ทั้งปั้นทั้งหยังได้บ่นี่นะ
เออ
อ๋อ กินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกต่อเราก็ได้พี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดกลางคืนเลย
ปั๊บเศร้า
ตกนะเฮ้ย
ปั๊บมึก10
ขอย
ปั๊บมึก30
ขอยจะตกแล้วสายฟ้า
ปั๊บมึก40ปั๊บมึก50
ตกตุยออกมาเพราะแห้งได้เพิ่น
กูละ
แข้งขาหัก
มันลื่นแล้วแต่อยู่โรงเรียนก็ เขาขึ้นปูนไว้ให้เขาไปนอนแล้ว
อืม
นอน เขาผลิตเบิดโมงเขาก็พักแล้ว
อืมอืมอืม
เจ้าแล้วใหม่ๆแล้ว9 โมง 10 โมง
ปั๊บมึกเศร้า
ครับ
อุ้ยเห็นยังกินเห็นเบิดเลยว่าเหงาเลย
ครับ ตีปูนพี่น้องเลยเนาะ ช่วงนี้
โอ้เติมพลังเลย บ่าวนิวลาบสิ้นโอ้ได้แห้ง
<laughs> เออ มื้อนี้บ่ได้กาแฟเอ็มร้อยมาให้เพิ่นซ้ำพี่น้องกันบ่ยาว
ซื้อพอซื้อซอง
อ๋อ ปกติบ่ยาวมามีมาตลอดหรอกพี่น้องเอ็มร้อยนะมามื้อนี้บ่มีเพิ่นถ้าขี่รถโดยสารมา <laughs> ทำบ่ได้กิน
ที่ว่านอนดึกนี่ก็ยังแต่เช้าคือเก่าเลย
ทำบ่ได้กินก็เจ็บหัวแล้วคือเฮานี่แหละ
โอ้
ลืมไปแล้ว
กาแฟ
เรื่องกาแฟแล้วเฮานะ
กาแฟกันเน็ตใครเนี่ย
ซื้อมาแซ่บบอกกาแฟนะ
แซ่บกินกับข้าวก็ได้ลูก
<laughs>
เช้ามากินกาแฟกับข้าวเย็นแน่
โดย
ใครก็เจ้ากินไข่ไข่กินบ่แล้วไข่
เอ้าเขาจะมาหมักกิน
เนี่ย ใช้ทางมึงเนี่ยเจ้ามาแล้วลูก
เจ้าหมักแต่เจ้าหมักแต่เจ้าหมัก
มา
เจ้าหมัก
อย่าช่อนะเฮ้ยหมอนี่
เพื่อนลูก
เขาหลักตีตีเขาเปื้อน
เฮ้ยพอสิตัก
ครับ
จะไปคุกนี่แล้วขึ้นปูนนี่นะ
จะไอจะอี
เอาน้ำสิได้เลย ตัก นางงาม
นางงามบ่โอ้
มาจับให้
ยบ่เฮ็ดไป
มาไปโคม
อย่ามาสอใครอย่ามาสอใคร
มาจับไปโคมมา
บ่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 ลูกบ่บ่
มาจับให้
ระบาจับเองลูกระบาจับเอง
จับแน่อยากจับ
นอนจักโมงเจ้าแต่ละมื้อนี่
เก้า
9 โมง
เลย
คาราเพื่อนแล้วนี่คาราบาวบ่มาเนี่ยเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิ คิดฮอดข้อยอยู่บ่
คิดฮอด
ร้อยบ่
แม
เลย่
นโตมันเพียงเนาะเด็ก
แต่กระบะอะไรจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้จังสาแฮงอีหลี เฮาบ่เรื่องหนึ่งก็เว้าไปเรื่องหนึ่งอีกบ่ได้จักหยังอีหลีเด้ อ้ายเจ้านี่สองมื้อสามมื้อพู้นแหล้วสิได้มา มาแล้วก็สั่นใส่ข้าวใส่น้ำบ่ได้หะ
โอ้นั่งคักนี่ มันคืนไหน
เออ คล้ายๆมานี่แหละย้านนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สมมติกับไฟขึ้นก่อน
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นไปน้ำมันจะแห้งน้ำ
ครับ
ผสมก็จะผสมก่อนผสมนะครับ เนาะ
ปลุกงานตอนเลิกเลย
เดี๋ยว มา
ฮึบนางงาม <laughs> นางงามพอทางพี่น้องเอ้ย
โอ้ตอนนี้เขาก็ยังยากอยู่
<laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลยเราเนี่ยคักแต่แล้วบ่ปากบ่เว้า ผัวเว้า10คำเมียเว้าคำเดียวของแท้ตัวนี้ ปกติได้ยินแต่อันผัวเว้าคำเดียวแกหันเมียเว้าเบิด อันนี้เมียเว้าคำเดียวอันนี้มีแต่ผัวเว้าบัดนี้
เราบ่จะปากซ้ำ เราจะให้เฮือนนี้แล้วโอ้โหเรา สินอนห้องเพลงอยู่แล้ว
เอ้า
โอ้เป็นเพลงได้
เมื่อเห็นเพื่อนเจ้าต่อแหละ
แล้ว
มันนอนปะปะ
<laughs> มื้อนี้แม่นต่อห้องพุ่นบ่พอ
แม่น
อืม
คือว่ามือในรอบทั้งข้างนั่นนะ ทั้งข้างนอกเบิดแล้วจังเข้าห้องนอน
โอ
ให้มันแล้วรอบนอกก่อน
้ ขี้ข้ายันขี้ข้ายันอันย้ายห้องบ่ ว่า
แล้วตัวนี้ก่อน
ย้ายมานอนห้องใหม่ได้มั้ยยัง
ห้องใหม่ในห้องยังชีนะ
<laughs>
คือว่าเขาเอารอบนอกแล้วแล้วก็เขาก็เข้าเลย
โดย
เข้าไป แต่ว่าน้ำมันยังสักมาใส่ บาดเอา
สายฟ้านอนจักโมงแต่ละมื้อนี่นอนพร้อมกันบ่กับเรา นอนพร้อมกันกับพ่อสร้างบ่
เดี๋ยวได้เอาได้
ฮึบ ฮึบ <coughs> ไฟก็เริ่มเบิดแล้วพี่น้องโอ้ย
ผมข่อยกับมอดไว้ยังมันบ่คุ้มตัวเด้อ
โดย
นอนนั่งเนี่ย มือสามเห็ดไม่เห็ดตาเอา บ่ คนนั่ง
มื้อยังบรีมาบ่
มาอยู่มาอยู่
บ่มื้ออื่นเช้าได้
เจ้าสิลงหยัง
เขาโทรหาได้แล้วจะสิลงหยัง
โอ้โห บอกมั่นใจเองขนาดเนาะ
ว่าอยู่บ่
เจ้าว่าเจ้าสิปั่นรถถีบหารอบบ่ จะจำคำเจ้าว่าเราเด้อ
หารอบนี่
บ่อากาศเย็นนี่เฮาเฮ็ดก็สบายมันบ่ฮ้อน
บ่เมื่อยบ่
บ่ยาก
โอ้ย
เขาปั่นรถถีบหารอบเขาก็ปั่นได้หารอบเกินนั่นเด้
แล้วแต่เจ้าละแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้า
บ่รีมาเขาก็เจ้าคนปั่นเด้
กะไปจักมือพอ
เออเฮาก็ได้เฮ็ดนั่นนี่ก็บ่โดนนะ ก็มีผู้ลง
2 อาทิตย์แล้วบ่
ก็นั่นแหละอะไร2 อาทิตย์นี่แหละ
เอาละ2 อาทิตย์เนาะ
เนี่ย โทรหาผู้ช่วยอยู่ก็เพิ่นเข้ามาให้ก็สิไว้อยู่ พอได้ขึ้นคุณซอย
โดย
เอาเฮ็ดขึ้นไว้เฮาเพิ่นแหน่เขาปาดเฮา
อยู่ในราวสองพี่น้องเลยเนาะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์โบกแล้วก็ยังโอเคเลยเนาะ แล้วก็ มื้อต่อมาก็แม่น ติด บานประตูพี่น้องเลยเนาะ
เพื่อจะมาบริมาลูกมา
เพราะว่า สิแล้วซ่าแล้วไว้ก็แล้วแต่เรานะเราเฮ็ดผู้เดียวเราเลย ทางที่เฮาก็บ่ได้ฟ้าวหรอกแต่ว่าแล้วแต่เจ้าหรอก แล้วไว้ก็ได้รับเงินไว้
ข่อยนี่แหละเผา
<laughs> ยังไม่เห็นเดือนเจ้าของบ่
แม่นเผาเบิด
แล้วนี่ก็ไล่เราจักนี่ เออพาเมีย ซ้อนท้ายเด้อบัดนี้ อยากไปใช้เอ้ย ไปชิโน่บ่ หรือมาโรงเรียน สลองเด้อเลี้ยงสิ้นดาดเด้อรถเด้อ
ไป
ได้ยินบ่เขาว่านะ เลี้ยงสิ้นดาดเด้อ
เออเรียกนะ เจ้าซื้อมาแล้วย่องรถ
โอ้คักแล้วซื้อมากินอยู่เฮือนเจ้าก็ได้
เออ
ยางกุ้งนี่
กินสิ้นหลาดนี่พี่น้องเลยเนาะ สิ้นหลาดสามัคคี
เมื่อกี้ผมปั่น
บ่แพงดอกบ่จัก500,000นี่ก็โอ้ย
เออไล่แล้วนะ1,100ไล่ออก
เออ บ่จัก1,000 บาทนี่ก็ท้องสิแตกก็เลย
หัวหน้าหัวใน
ตุ้ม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 
กินแบบบ่ให้สายฟ้ากินน้ำเมื่อกินอยู่เฮือนบ่สร้าง
กินน้ำ
<laughs> บ่เจ้าบอกยากโพดมากินดอก
มันตั้งเอ๊ะ นำ
ใส่เมื่อหรอวะ
เมื่อไหร่เพิ่นมีนัด
บอกนี่เมื่อไหร่
นิวยังอยู่ยังอยู่
เอาพี่
ครับโอ้
โอ้ยมันเปื้อนเลย
เออ
เอาเอาเลยเปื้อนเลยเอาตัวนี้
อาบน้ำอีก
ขี้ข้านอาบน้
ครับโอ้ยบัวก็ได้
ำเออ ว่าผัวก็ว่าผัวก็หอมอยู่กลางคืนนะ
ยุ่งคนด้วย หยอกคนเล่นนี่แหละมีเมียผู้เดียวนี่แหละ
โอ้ยหยอกเมียไผสิให้เด้ เฮาก็หยอกคือกันนะเมียเฮาอยู่เฮือนนะ หยอกหลายก็บ่ได้นะมันให้ผัวอยู่เฮือน
โอ้ ผัวไปก็โทรหาในที่ใช้เจ้ามาเปิดกล้องดู
บ่พอเล่าว่าเรากันเลย
โอ้โทษได้
โอ้เจ้าก็ห่วงกันบ่เอ้ย ห่วงห่วง
โอ้ย เอาเลยว่าชีวง
แล้วก็ห่วงผัวแล้วคือกันได้เนาะ
แต่เอาโซ่กวนเฮา
เจ้ามาได้ แม่เขาว่าเลี้ยงสร้างเขาขายงาได้กินคา
ฮะ
เลี้ยงสร้างน้อยรายจ้อยคาโบมี่
เอ้า คัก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 พญาแล้วนี่พี่น้องกันเนาะ
เอามาสร้างน้อยเด้อ
เออสร้างน้อยเจ้า โอ้เขาได้แม่เจ้าโซ่ ขับแล้ว
โอ้
คุณไปบ่คือจะแจ้งมันแบบนี้
บ่แจ้งหรอกลูกฉันก็นอนได้ซะเนาะจังว่า
มันก็แห้งลูกเลย
เจ้าเนาะแล้วที่หน่อย
การมามันหมั่งจังหน่อยก็ขึ้นสองรอบเนาะ
มาจะคิดว่าก็ไปนอนเลย
ก็ได้ กับปันพี่น้องเลย นอนได้ได้บ่ดีสิมาอยู่
มาก็มารับปลา
เออบ่ได้ได้
เขาเลยมารับพวกเรา
เออโอเคจ้ะ
ตัวแล้วลูกมาฮะ
กินบ่ต้มมี กินบ่ต้มมี กินบ่
กินอยู่
นี่ เออเดี๋ยวท้องโยมตรงนึงเขาสิต้มให้เจ้ากิน กินแล้วนะอยู่กับระบาวล่ะสายกินอย่างเดียวเลยระบาวนะ
ให้บี้ได้เลยอ่ะ
ข่อยเจ้าก็บอกเราพูดแล้วจะบอกข่อยช่าง
ไอ้บี้ว่าไอ้บี้ว่าซื้อปลาแซลมอนมากิน
โอ้ ปลาแซลมอนเลยบ่ บี้ได้บี้ได้มีสองบี้ได้
นี่
มีจังนั้นในโบสถ์นะ
สองสามเดือน
ไอ้ก็มีบี้เดียว
โอ้
มาไปแม่มาสิช่วย
ไปจับในเรื่องเขื่อนนี่เขื่อนนี่คือ
นะ
มียังไง
อะไรนะ
โอ้
อยากได้โอ้ ถอดไปนิ้วถอดให้เว้ย
เดี๋ยวจับเสื้อบ่าวนิวจะตื่น
เอา
อยากได้แบบนี้บ่
โอ้
โอ้ยเจ้าพังบุกลุกมันยาวเพื่อสิได้ โอเคโอ้ยตกใจเบิด
ซื้อมาได้ใช้นะ
อันนี้บ่เสื้อแม่เฮา
หลายคักบาทเลยเมื่อขอแม่
ได้ซ้ำเจ้าตี
เออ
หายากเลยได้เอ้าว่าอะไรกันฮอดเรื่องเสื้อไหม
มันบ่
เสื้อดิจำบัน
โอ้เราอยากได้เสื้อแบบนี้
อยากได้แบบนี้บ่
มันอุ่นบ่ โอ้
เสื้อแม่ได้
เออ
เอาเสื้อแม่เอาใส่เฮาก็ได้
เออ
เนาะคือว่าอีช่าง
เราอยากได้เสื้อแบบนี้พี่น้องเลยเนาะ
หักกันอยู่บ้านเฮานี่มันมีแต่ของจีนของเวียดเนาะมันบ่คักบัด
มือสองเสื้อมือสองคอยซื้ออยู่อัน อยู่มุกน่ะตัวละ100
เออเสื้อมือสองน่ะมีอยู่ไทย
ตัวละ100
บ้านเฮามีมันมีแต่ของเวียด
แม่ตัวละ100ของเบียดมันแพง
อุ่นอุ่น
มือหนึ่งเลย
แพง
ซื้ออยู่ไทยกัน
เพราะไปว่าคิดว่าเสื้อมีพัดลมพร้อมนะบ่นิว
บ่แม่นบ่แม่น
ยันว่ายาละมอดพัดลมไว้
บ่
อุ่นได้
บ่แม่น
เปิด
ใช้แนวเอาเดี๋ยวโบกไหมเฮาไป
ฮะสิขึ้นโบกบ่
เออสิขึ้นโบก
เอาเลยแม่ไผเฮ็ดเป็นนะถ้าข่อยได้เฮ็ดบ่ได้เป็นนะ
เดี๋ยวบ่นิว
อุ่นอุ่น
เอาใจผ้าตัก
สภาพตั้งลูก สภาพ
ตักโอ้ยผ้า
เขาอุ่นเขาบ่หันตักไหนอุ่นได้
นั่นแล้วนั่นแล้วเออมาให้คอย ต้นต้นต้นเอามาให้คอย
เรียนอาบน้ำเดี๋ยวไร
พี่เอาน้ำใส่ด้วยพี่นายนึง เอาให้เราตัวนี้
เขาอยากอาบน้ำอีกได้บ่เนี่ย
เอาเลย
ปั๊บหัก
แตกเลย
แตกเลย
แตกบ่
อยากได้เสื้อแบบนี้เราอะ
เอามาใส่ตัวส่วนปูนอันนึงเด้ออันนี้เนาะ
อุ่น
เราเอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่ก้อนที่น้ำใส่มันแข็งก่อน แรงเดี๋ยวทำไมจะตี
เอาใส่ในคู่ก็ได้
น้ำใส่อะไรตีเดียวทำไม
เบิ่งน้องสายฟ้าเป็นจังได
โอ้น้องสายฟ้าน้องนิวมีผลงานหลายเด้เนาะ
เนาะ
ถามนี่ก็ได้ทั้งเพิ่นได้แรง
ได้ผลงานหลายดิน้องนิวนี่
หนักก้นแล้ว
เป็นเนาะเจ้ากันเนาะ
ได้อยู่
โอ้ได้หมดทุกอย่างเจ้านี่เนาะ เก่งดีอย่างนิวนี่ โอ้ฮักเลย
ได้แต่มันสิหักนี่
ได้
หนาว <laughs> สมบูรณ์เราไม่ได้เสือเนี่ย เออ
น้ำเสื้อที่
ซุปน้ำมาลูก
เป็นสมองยังกระซุกๆเนาะแล้วจมนะ ยังกระซุก
โอ้บ่ใช่เมียแล้วใช่ไผ
เมียผู้เดียวใส่ลายเมียก็บ่ได้เนาะ
โอ้
ใส่ลายเมียเมียชุบก็ให้ดิ
ให้เรามีอีกว่าซะให้เรามีอีกเมียหนึ่งบ่ โอ้โอ้
ยาย
โอ้ย
คู่เมีย มันกระเดิงมันไม่เหยียบเบิ้งมันกระเดิง
เกิดว่ายังสะดอกอยากจะตกไปสิครับ
โอ้ย
เราเคย
อู้มันคืออ่อนเนี่ยพอเจ้าเห็ดอันตรายนี่นี่
บ่ มันไกลเลยบ่เป็นหยังดอก
เอาอะไรมาข้ามนะต้นมาข้ามกลางนี่
ได้อยู่
ไปเอามา
เก็บว่าเพิ่นสิหยอกกันไป
โอ้บ่ได้หยอกจะนี่อีกนี่
โอ้ย
นี่วันนี้มีสุกเอ้ยถ้าเจ้าบ่ได้ของหาภาษา
อันตรายเด้นี่
เอาบล็อกมาข้ามอีกครับเอาบล็อกมาอันนึง สองอันมุมจังหา บล็อกสองก้อนนะครับเด้อ
ก่อนเดียว
คนเดียวก็ได้แล้ว
เกือบเด้ฮะ คนน้ำหนักหลายครับ
เกือบบ่ได้เมีย
ตกมากก็ถึกหลังคอกันแล้ว
ใครเนาะถึงหลังคอ
เกือบบ่ได้เมีย
แนวฮักอยู่แล้ว
คนตะกี้ได้บ่มิว บ่มีเสื้อได้ขึ้นมาเผาเลย
บ่
หยอกกันนั่นแหละลงมาว่ะตะกี้หมากหนึ่งครับช่องหมากโย่เอาลงมาบนแซงมันหับบ่ได้ติ แตกบ่ได้คิดว่ะ
มันยังแตก
บักพร้าวของแล้ว
เออ
ว้าว
นึกว่าหัวแตก
บ่แตกแล้วเขาก็รู้จัก ถ้ามีจังหวะใดครับที่จะโดดลงไหน เปล่ามันบ่สูงนะ
ไปสร้างงานเอง
มาพี่
มันคือบ่แล้วคือโตวานเศร้าอยู่วะ
เอาใส่น้ำเอาใส่เอาน้ำใส่คู่นั่น
นี่มานี่มา อันนี้แล้ว เด้อ
เอาน้ำใส่คู่อ่ะได้ ครับ โอ้ย
คือคนอยู่ป่าอยู่ดงใช้ได้หอมนะ
เนาะ
ถึงพ่อจะงูจะมาอะไรกับแม่ ถึกแบบนี้แหละ
สาดดิ
สองคนกับแปดคน
ครับ เพื่อไปเออ โอ้ เอ๊บโอ้
เป็นได้แล้ว
เป็นเนาะ
เป็นได้
โอ้
ใส่ผ้าแล้วเอาอยู่แล้ว
เนาะ ยอมแล้วมึงว่าของฉันเลย
เดี๋ยวกันแล้วบ่ยาวท่านลาบ่มากอะมุ้ยอันนี้คือกัน เรามาจับไพ่ให้
ไปต่อไพ่ให้ได้กินนี่
บ่
โอ้
เราแล้วหนึ่งเข่ากิน
ข่อยได้หนึ่งเข่า
ซอยกันคืออย่างเลยได้หนึ่ง
หนึ่งเข่า ที่นี่ก็ยื่นไพ่ให้เรา เกือบไพ่ซอดกันเป็นข่อยแล้ว
ก็ ตีปูนมาเลย
เอาตีปูน เอ้ยซุกพอสร้างแล้วมีภาษาจะให้มีบ่
มีแล้วโทรศัพท์เรา
เอ้า โทรศัพท์มันก็แนวให้
เจะเห็นบ่
เห็น
โป๊แตกแล้วบาทนี่ พอสร้างพอแตกแล้วบัดนี้
เห็นที่ชื่อแต่ว่า เห็นแต่มีแต่คนบ่มีเมียแต่ว่า เอาตัวมันได้จะไปพ้นกัน กันกินไหม
เห็นในโทรศัพท์ชื่อกะ จักแม่นบ่แม่นโทรศัพท์จักไผแล้ว
เฮ้ยเอาน้ำใส่จอกแล้วเขาเอาถือ ที่ใส่ปนเป็น นี่เห็นบ่น้องนิวสิแล้วก็เออนั่นแหละ น้ำนะสิมาคอยคน จอกน้ำมาตักใส่น้ำมันไว้
เลยเลย
พอแล้วน้ำก้อยนี่
น้ำกิน
น้ำกินน้ำต้ม สุขอนามัยสามสะอาดสะอาดดูสะอาดสะอาด ตักมาน้ำ
ตักใส่คู่ชื่อนะให้มันเดียว
เจ้าไปใส่ขวดใส่ขวดใส่ยา เอาเด้อ
ปึ๊บ
เห็นบ่น้องนิวเห็นเบิดซองหนึ่งแหละ
อืม
น้ำ
ว่ายังไง
บ่ขอโทษนะเอ้าเห็นเบิดซองหนึ่งแล้วนี่เราเห็นเบิดซองหนึ่งแล้วก้อยนะ
เอามา
เอา
เลยไปเลย
เอาขึ้นจับก็ได้ทุกเลย คือรถยื้อเอาลำ
โอ้เละแหละ
อย่ามาเกี่ยวต่อเลยรถน้องจับเอาหนาดิ ฟังเลย
เละเลย บ่เกี่ยวเละบ่เกี่ยว
เอาเร็วๆเด้อของเรา
เอาน้ำใส่สักหน่อยเด็ดตัวเลยแล้ว
ครับเอ๊บเอ๊บ มาเลยเลยครับ
เอาจำนี่หนูพี่
จำเก่าไปแล้วมา
โอ้
เอาทุกวัน
รีบมาแล้ว
ทุกเลย มาทุกเอามา
โอ้แล้วครับ
เอาที่แล้วให้เพิ่นเนี่ยจังหน่อย
มันแล้วกะมันกระติดง่าย แล้วเกิน
ใช่แห้ง
แล้วเกินไปกับบ่ดี
มันเข้าคักเลยเด้อเดี๋ยวเป็นคุกไปยัง
พอฮู้อยู่เฮากะ
เอาหลายก็เยอะ
อาชียากได้แล้วมีโยชน์ได้เนาะ
เอาหมอลำคิดได้หรือยัง ก็เห็นเลยกับหูจักเลยเดียวเว้ยยาก ก็บัตรสมบัติ
โอ้เฮ็ดอยู่กับคู่มือมันก็จักแล้วอ่ะ
เห็นยังคือกันเลยเนาะ
โอ้
ขนาดนั้นก็ยังเคยเห็นก็ยังเป็น
เป็นอย่างนี้บัดนี้
เป็นยังแล้ว
กับข้าวบ่
แม่น
เออ ครับ ย่า สู้ๆเด้อพี่น้องกันเนาะทั้งนี้ เป็นกำลังใจ
น้องนิว
ทั้งนี้เป็นกำลังใจให้เด้อ
โอเค
น้องนิวกำลังใจให้เด้
กำลังใจคนละห้องว่า
โดย
บ่อยากคักปานใดแล้ว
<laughs>
ใช่เบิดละ
เบิดอีกแล้ว อะไรหมอนี่ไว้เบิดไปแท้เลย
เอาได้เหรอ
บ่อยดีเนาะ
ร้อยไหม
ร้อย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 
เออซ้ำไม่สุกนี่พอดีขักเอามาไม่สุก
เออเรื่องของตีฉันนั่นแหละ
ฮึบ ว้า
โอ้ยเตียโพดเนาะ
ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งนี้เป็นกำลังใจให้เลยพี่น้องเอ้ย
กำลังใจให้เด้อ
อย่ามาว่านะโตนะ
เครื่องเขานะโยเช็ดคุ้มแล้ว โอเค คุ้มแล้วก็ตีตีตีกับจับ อย่าย้ำ เฮ้ย
เสียแต่ทั้งเทิงนี่คือบ่มื้อนี้
เบิดปูนเม็ดปูนเม็ดปูนจับอะไรหมู
เบิดปูน
เอาเบิดปูนเนาะโอ
แม่นปูนแล้วก็
แม่
้
ปาดลงจบก็คือจบ
จ้าจ้า
ต้องอะไรใช่ด้านละสอบ จับผู้ที่ชูใส่
ฮึบ
ความพันหนึ่งเหาะเลยมันเป็นได้บ่ยาวเหาะคือมีปีกนี่นะ
เป็นอะไร
ผักได้ดิ
เหาะไปเรื่อยๆนะแบบเฮาบ่ได้ย่างนะ
เอ้าความฝันเนาะ
เฮาจะเหาะไปทางใดเฮาเหาะนะ
เจ้าฝันบ่ ฝันว่าไง
พันแต่ละเทื่อมีแต่เหาะหมดเลย
เอาแล้ว
เป็นที่ไหน
ยอมแล้วจ้ะเนาะเจ้าว่าไปคือ
แต่ว่าคือเฮากดรีโมทนี่แหละเฮาบ่ได้ย่างเฮาเหาะเลย
แล้วฝันด้วยบ่
ลงต่ำลงสูงมันเหาะไป
เออ เออ
ว่าเป็นกระดึงนะ
ฝันแปลกๆเลยนี่พอทางนี่ <laughs> เอาโอเคสำหรับพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว ต่อจากคลิปของวารีเพิ่นกำลังมาพี่น้องเลยเนาะก็
ฮอดแล้วบ่
เออจังหน่อยก็ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
คือบ่ตีปูนข้างเบื้องอันนี้สุกเลย
เฮาดีบ่ทางเฮาดีบ่
ตีมันก็ได้โลด
ครับ เอ๊บออกไปออกก่อนครับอ้าว
เอานี่ลงทางลุ่มแล้ว
โอ้ย มืดตื้อๆพี่น้องเลยเนาะ ให้กับบ่แจ้ง เอาโอเคเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเปิดคู่สู่สู่คนเนาะสำหรับเพื่อนซ่านน้องสายฟ้าก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเจ็บก็ได้ ไข้บ่ให้มีพี่น้องก็ไปแล้วสบายดี